ไม่ว่าโรงเรียนไหนก็มีคุณครู แต่ว่าโรงเรียนนี้มีคุณครูที่แฮปปี้สุดๆ
เกษียณแล้ว
แฮปปี้กับ
เรื่องกิน
แฮปปี้กับวันพรุ่งนี้
อ้าวพรุ่งนี้ครูก็จะเกษียณแล้ว
แฮปปี้กับเรื่องในวันวาน
เอาวันก่อนนะผอ.โทรหาแม่ นึกว่าจะสั่งอะไรผอ.ให้แม่ไปทำอะไรนี่แหละเออไปร่วมงานศพของชุมชน ทีนี้ผอ.ก็เลยถามว่า ตอนนี้อยู่ไหนแม่ก็บอกว่านอนนาผอ.ก็เลยถามว่านอนนาพ่ออีหยังได้หยังน้ำเขาจะเถื่อบ่ล่ะนะแม่ก็เลยตอบว่า นับบ่ถ้วน บัดนี้แม่ก็สิเกษียณแล้วเนาะแม่นจังใดก็ สิเข้ามาเยี่ยมโรงเรียนอยู่คือเก่าล่ะก็ฮักคิดฮอดแทงคือเก่าล่ะ ผู้อยู่ก็ดูแลกันไป เราฝากน้องเติ้ลแน่เด้อยามมื้อเที่ยง คิดฮอดแล้วก็ฮักเมิดทุกคนคือเก่าหั่นล่ะรวมถึงผอ.ก็เคารพรักเพิ่นอยู่คือเก่านั่นล่ะ คิดฮอดเมิดทุกทุกคน พัฒนาโรงเรียนเฮามันเจริญขึ้นไป
ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานแค่ไหน และหัวใจจะรอไม่ว่าเราจะได้พบกัน อีกไหม
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีค่ะดิฉันนางประยูรประภาศรี หรือที่ลูกๆอนุบาลเรียกว่าคุณครูยายและก็ลูกครูในโรงเรียนก็เรียกว่าแม่ตุ๊ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนบ้านคำเจริญอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีเริ่มบรรจุแล้วว่ารับราชการครั้งแรกวันที่หนึ่ง พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนนี้แหละค่ะ โรงเรียนบ้านคำเจริญ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี ความประทับใจในอาชีพเป็นครูนะคะ ก็หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จ ประกอบอาชีพเป็นพยาบาล เป็นครู เป็นตำรวจ อย่างนี้ค่ะ เอ่อ คือประกอบอาชีพที่สุจริต เราคนที่เป็นครูสั่งสอนเขามาเราก็มีความภาคภูมิใจค่ะ เอ่อ ความประทับใจกับนักเรียนทุกคน ก็ทุกคนก็เป็นคนน่ารักนะคะ ว่านอนสอนง่าย บอกอะไรก็เชื่อฟัง แต่ก็มีส่วนน้อยที่จะต้องมีการแก้ไขหรือว่าปรับปรุง ช่วยสอนเพิ่มเติมเข้าไปอีก ก็อยากจะฝากลูกๆครูที่อยู่ที่นี่ ให้ช่วยกันอบรมสั่งสอนดูแลต่อไปอีก ในครั้งนี้ก็คงจะคิดถึงค่ะ คิดถึงโรงเรียนอยู่ หลายสิ่งหลายอย่างที่ลงทุนไปเราก็คิดว่าคงจะสมกับอุดมการณ์ที่ตั้งไว้ว่า จะพัฒนาคน พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็สามารถประกอบอาชีพ แล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ถ้าคิดถึงแม่ประยูรนะคะ ก็คิดถึงเรื่องเสียงก่อนนะคะ เพราะแม่เสียงจะมาก่อนตัวเสมอนะคะ แม่เป็นคนที่น่ารักนะคะ ให้ความอบอุ่นกับน้องๆนะคะ ที่ทำงานอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ถ้าคุณแม่เกษียณไปแล้วก็มาเยี่ยม น้องๆบ่อยๆนะคะ คิดถึงเสมอค่ะ
นึกถึงโจ๊กมื้อเที่ยงค่ะ <laughs> คุณแม่นี่ชอบเล่าเรื่องตลกให้เราฟังตอนเที่ยงนะคะ นอกจากจะอิ่มท้องแล้ว ตอนเที่ยงเรายังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะอีก คุณแม่ชอบเล่าหลายๆเรื่องนะคะ แต่จำไม่ได้ แต่ว่าเรื่องนี้จี๊ดใจสุดเลย ชอบนะคะ เรื่องนี้บอกว่า โอ้ย เป็นครูนี่ดีเด้ เงินใส่บ่อึด จนไปฮอดมื้อวันตายพุ่นว่าซั่น เอ้า คุณแม่ก็เงินหลายเนาะ ก็เลยว่าสิ แม่เลยบอกบ่แม่น แต่ว่าต้องตายวันนี้ว่าซั่น <laughs> นี่แหละค่ะ เรื่องโจ๊กที่พอจำได้กับคุณแม่ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงคุณแม่ประยูรนะคะ ก็จะคิดถึงความใจดีค่ะ ความเป็นผู้ใหญ่ ความรักความเมตตาที่ท่านมีให้ทุกๆคนเลยค่ะ โดยเฉพาะที่โรงเรียนนะคะ เราก็จะมีเด็กพิเศษมากๆเลยสองท่านนะคะ สองคน คุณแม่ก็จะคอยดูแลนะคะ ป้อนข้าวเขาเป็นประจำ เป็นภาพที่ชินตานะคะ ที่ทุกคนเห็นทุกๆเที่ยง อันนี้ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงนะครับ ความประทับใจนะครับคุณครูประยูรนะครับ ถ้าให้นึกถึงก็คือกาแฟนะครับกาแฟตอนเช้านะครับซึ่ง พอเจอกันกับแม่ตอนเช้าแม่จะชอบชวนกินกาแฟเป็นอันดับแรกนะครับก็เป็นสิ่งที่ประทับใจนะครับแม่ชวนกินแล้วก็จะมีกับข้าวตอนเช้านะครับมาให้กินตลอดนะครับก็ คงจะคิดถึงแม่นะครับแม่ประยูรในช่วงเช้าเวลามาโรงเรียนนะครับ เห็นกาแฟแล้วก็คงจะคิดถึงแม่นะครับอันดับแรก ครับขอบคุณครับ
สำหรับผมนะครับ ถ้าคิดถึงคุณแม่ประยูรแล้ว สิ่งที่จะคิดถึงเป็นสิ่งแรกเลยก็คือเสียงหัวเราะของคุณแม่ครับ เพราะว่า คุณแม่ประยูรเป็นคนที่หัวเราะสนุกมาก หัวเราะแซ่บมากนะครับ ถ้าจะถามว่าถ้าคิดถึงคุณแม่คิดถึงอะไรก็ก็มีคำนี้แหละครับ ที่มันดังขึ้นมาคือคำว่าเสียงหัวเราะนะครับ เรียกว่าเป็นเสียงหัวเราะของลูกๆได้นะครับ
โอเคค่ะ ถ้าให้นึกถึงแม่ประยูนใช่ไหมคะ จะนึกถึงเอ่อแตงกวาค่ะ อ๋อทุกคนอาจจะคิดว่าแตงกวาทำไมต้องคิดถึงแตงกวาใช่ไหม เพราะว่ามันมี เอ่อเรื่องนี้เกิดคือเที่ยงวันหนึ่งนะคะ หนูเนี่ยด้วยความที่แบบไปช้ากินข้าวช้าแม่ก็เลยแบบเห็นหน้านี่เหนื่อยนะนางก็เลยแม่ก็เลยบอกว่า นี่จ๋ากินแตงสิเออไม่ใช่กินแตงแม่บอกว่านี่จ๋าแล้วก็ยื่นแตงมาให้นะผ่อนคลายนี่แตงช่วยให้ผ่อนคลายหนูก็เลยแบบว่าแม่จะผ่อนคลายยังไงมันเป็นผักทีนี้พี่จิ๊บกับแม่เลยมองหน้ากันแล้วก็หัวเราะหนูก็เลย อ๋อ รู้แล้วว่าแบบทำไมมันถึงผ่อนคลาย ดูภาพประกอบได้เลยค่ะ
นึกถึงแม่นึกถึงอะไรนะครับ ก็คงจะนึกถึงกรมประชาสัมพันธ์นะครับ คุณแม่เป็นคนมีเรื่องเล่าเยอะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งที่ประทับใจก็คือเรื่อง สุนัขผอมนะครับหมาจ่อยนะครับส่วน เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณแม่เล่าให้ฟังแล้วกันครับ
ก็คิดถึงผู้หญิง รูปร่างหน้าตาสะสวยคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่โรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวเป็นระยะเวลานาน ตอนเช้าก็มาแต่เช้านะครับ เป็นพี่สาวที่น่ารัก เป็นแม่แม่ที่ดีของลูกครูหลายรุ่นต่อหลายรุ่นนะครับ ขอบคุณ คุณครูประยูรประภาศรีนะครับ ที่ประคับประคองโรงเรียน บ้านคำเจริญมาจน เกษียณอายุราชการนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ถ้าคิดถึงลูกๆก็มาเลี้ยงอาหารลูกทุกวันได้ก็ยิ่งดีนะครับ ขอบคุณมากครับ
พวกหนูขอแสดงความยินดีกับครูประยูรด้วยนะคะ ที่จะได้เกษียณแล้ว พวกหนูก็ไม่มีอะไรจะบอก ก็ขอให้คุณครูประยูรสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ขอขอบคุณครูประยูรที่อบรมสั่งสอนพวกหนูมา แล้วก็วันหลังก็มาเยี่ยมพวกหนูบ่อยๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แล้วก็ยัง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง